ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ พามาดูหนามดำอีก 3 ต้นนะครับ เพราะเราเพิ่ง ทำการทำโขใหม่นะครับทำโขใหม่ให้ ทุเรียนหนามดำนะครับเพื่อนๆ ก็นางก็โอเคอยู่นะครับ แตกยอดสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ แล้วก็ใช้ สานฝันปรับปรุงดินนะครับ นี่นะครับมันเป็นหน้าดินแดงนะครับเพื่อนๆเป็นหน้าดินแดงของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่เขาเพาะ พันธุ์ทุเรียน ขายนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆ ซื้อทุเรียนไปแล้วแกะถุง ที่มันออก สีแดงๆนะครับนี่ครับ โอเค อันนี้เราจะมาดูครับ เราก็ปรับปรุงดิน นี่ครับทำโขขึ้นมา ทำโขขึ้นมาแล้วก็เอาอันนี้มา ดินหน้าดินครับหน้าดินลูกรัง ซึ่งผมก็ไปซื้อมา2 ตัก 200นะครับตักละ100นู่นแล้วครับ แบกเข้ามานะครับนี่แบกเข้ามานี่ แบกเข้ามา <laughs> พอเราทำน้อยนะครับเราก็จะเน้นเรื่องโข เน้นเรื่องดินนะครับดินที่จะมาทำ โขทุเรียนอะไรพวกนี้นะครับ นางก็โอเคอยู่นะครับเพื่อนๆ อายุก็จะเข้า4 เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆ ไอ้นู้นก็จะเอาใบกล้วยมาคุมครับ จะเอาใบกล้วยมาคุม ความชื้นมันนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าหน้าร้อนแล้ว อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ นี่ ครับเพื่อนๆยอด เดินดีอะไรดีนะครับ นี่เป็น หนามดำนะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมพูดไปนะครับคือ <coughs> ปลูกหมอนทองแล้ว มันไม่ค่อยตอบสนองเนาะ ก็ทำงานด้วยแล้วก็ ดูแลด้วยอะไรมันอาจจะดูแลไม่ค่อยดีนะครับเลยก็มาเปลี่ยนเป็นหนามดำก็โอเคนะครับเพื่อนๆนี่จอบนะครับจอบขุดดิน นี่ครับขุดดินบริเวณนี้นะครับแล้วก็เอามา ทำเป็นโขแล้วก็ ทับด้วย หน้าดินแดงของสานฝันปรับปรุงดินนะครับแล้วก็โรย ไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อนๆเราก็เน้นหน่อยนะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่ปลูกมะม่วงปลูกอะไรนะครับ คนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จที่ยังปลูกหมอนทองอยู่ ที่ไม่ประสบความสำเร็จก็ลองเปลี่ยน เปลี่ยนพันธุ์ทุเรียนดูนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนพันธุ์ทุเรียนดู ว่า มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับเพื่อนๆผมก็ยังเปลี่ยนเลยนะครับเพื่อนๆต้องเปลี่ยน ถ้าคิดจะปลูกแล้วต้องเปลี่ยน นี่ครับ นางก็ยอดแตกดีนะครับเพื่อนๆเขียวดีเขียวเข้มดีนะครับ ถ้าสนใจสานฝันปรับปรุงดินก็โทรมาได้นะครับเพื่อนๆมีเก็บเงินปลายทางนะครับ 0625678114 นะครับ เป็น ID Line ด้วยนะครับเป็น ID Line ด้วยนะครับ นี่เลยครับนี่เราก็เพิ่งทำเสร็จนะครับเพิ่งทำเสร็จ2โขนี่ใช้เวลา เช้า1ชั่วโมง เย็นชั่วโมงครึ่งประมาณ โขละวันนะโขละวันก็เป็น3วันเนาะแต่มันไม่ได้ทำทั้งวันนะครับเพื่อนๆ เช้า1ชั่วโมงแล้วก็เย็นชั่วโมงครึ่งนะครับ โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเอา มาทำให้มันตรงๆมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับมันจะได้ดูสวยงามมันก็สูงแล้วครับ โอเคนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ